มาอีกสักคลิปหนึ่งอาหารเช้าร้านดินทรายทุกคนร้านดินทรายพี่หมวยตรงนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรไม่ใช่นางพิมพ์เนาะ
ถนนหมื่นหาร
หมื่นอ๋อหมื่นหารใช่ใช่ตรงอีกอันหนึ่งก่อนถึงมาก็เป็นนางพิมพ์ที่จะไปหอนาฬิกาใช่ไหมฮะโอเคเลยหยุดทุกวันอาทิตย์เหรอครับพี่จ๋าน่าทานมากเลยหยุดทุกวันอาทิตย์เหรอ
ใช่ค่ะทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ขอถ่ายหน่อยนะขอขอให้เป็นเกียรติกับช่องผม <laughs> นะฮะเป็นช่องเล็กๆแต่เราก็จะบอกสิ่งดีๆอร่อยอร่อยร้านอาหารดีๆอย่างมาสุพรรณเนี่ยจริงๆอ่ะผมไม่ได้มาเป็นยี่สิบปี ไม่ได้มานานมากเลยก่อนหน้านี้มาทำข่าวทำอะไรสมัยคุณบรรหารเป็นนู่น ตอนหลังๆก็ไม่ได้มาเลยก็เนี่ยเพิ่งมาก็เลยแบบ ไม่ค่อยมานอนที่นี่แบบนี้บ่อยๆเลย
มาเมื่อไหร่คะมาเมื่อวาน
มาเมื่อวานนอนที่วาสิทถีโรงแรมวาสิทถีน่ารักมากตรงข้ามกับบขสแล้วก็เดินไปได้ไปเห็นหอเพิ่งมาเห็นแบบจังๆอ่ะเมื่อก่อนเราก็ทำงานเป็นนักข่าวอย่างเงี้ยก็ไปไหนเขาก็พาไปตามหมายอะไรเงี้ยแต่พอมาวันนี้เราก็ได้เดินเดินชมเมืองเดินอะไรได้เห็นบรรยากาศสุพรรณน่ารักคนสุพรรณน่ารักมาก แล้วก็ประทับใจเนี่ยอยากจะบอกต่อก็เลยที่มาเจอร้านอาหารเช้า ดินทรายอยู่ตรงนี้เราดูสิหน้าตาทุกคนน่ารักมากเลยอะนะฮะทุกคน
พรุ่งนี้จะร้อนนิดนึง
วันนี้จะอุ่นๆหน่อยจะไม่เย็นเหมือนทุกวันเนาะมันจะอาจจะเริ่มหน้าปลายหนาวแล้วไงพี่หมวยนะน่าจะปลายหนาวแล้วเดี๋ยวพี่หมวยฝากติดตามช่องผมด้วยนะเดี๋ยวจะจดช่องไว้ให้เดี๋ยวจะมีจริงๆเส้นทางตรงนี้มันก็อ๋อมีรถขาวอยู่พี่หมวยรถขาวยังไม่ถึงเอ่อป่าเลไลเนาะ
ได้ค่ะ ได้ มันจะมีเขียนบอกไว้
จะเป็นเหลืองใช่ไหมต้องเหลืองเนาะนะครับ
ถ้าไม่งั้นถ้าไปสีขาวเนี่ยก็จะไปนั่งรอมันจะมีต่ออีกต่อหนึ่ง
อ๋ออ๋อเหลืองดีกว่าเหลืองถึงกว่าเดี๋ยวก่อนไอ้ตรงนี้เป็นโรงเรียนยังเปิดอยู่ไหมพี่หมวย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นตลาด
เนี่ยเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยเด็ก
อ๋อไม่ไม่ค่ะ
ปิดแล้วเหรอ
อืมปิดมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้ว
ปิดอ๋อผมก็เออเห็นเมื่อกี้เพิ่งเห็น เนี่ยเป็นอยู่ตรงข้ามกับตลาดสี่นะฮะร้านดินทรายทุกคนหาใน
ไม่มานาน
location ในในเอ่อ Google ได้เลยปักหมุดเข้ามานะฮะทุกคน อยากมีเวลาบอกเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่ายสามแล้วก็มีอาหารของส่งของฝากด้วยนะฮะ ของฝาก ร้านน่านั่งมากเลยทุกคนนะฮะมีตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็มีขนมขนมกรอบแกรบข้าวกงข้าวเกรียบกล้วยฉาบนะฮะอันนี้จะเป็นเมนูในร้านทุกคนนะฮะ ใครมาทางนี้ก็มาสุพรรณเนาะมาไหว้พระเป็นเมืองที่เรารู้สึกว่าเราเราผูกพันกับมันเพราะตอนเด็กๆเนี่ยเราจะฟังละครวิทยุไง เดิมอำเภอเดิมบางนางบวชวัดป่าเลไลอย่างเงี้ยเมื่อก่อนละครวิทยุอยู่กับคุณยายเราจะผูกพันกับสุพรรณบุรีเรารู้สึกแบบเวลาอยู่บรรยากาศแบบเอ่อต่างจังหวัดเอ่ยเวลาไปเยี่ยมคุณยายที่หาดใหญ่อย่างเงี้ยเราจะแบบฟังละครวิทยุสมัยก่อนแต่พอมาวันนี้เราได้กลับมาสุพรรณ เรารู้สึกแบบอุ่นใจอบอุ่น แล้วก็ได้รับการต้อนรับนะฮะจากโรงแรมบริการดีมากเลยโรงแรมวาสิฏฐีแล้วก็ได้มาร้านร้านดังๆอย่างเงี้ยร้านดินทรายนะฮะเป็นร้านอาหารเช้าทุกคนยังไงก็ฝากฝากไว้ด้วยนะเผื่อใครมานึกไม่ออกว่าจะไปกินอะไรตอนไหนตอนเช้าๆก็มาอาหารเช้าที่ดินทรายได้เลยร้านดินทรายนะทุกคน นะทางนี้ก็เป็นถนนเอ่อหมื่นหารอ่ามาเมื่อกี้ผ่านนางพิมพ์มาก็จะเกิดตรงนั้นก็จะไปหอหอบรรหารแจ่มใสสวนเฉลิมพัทรราชินีซึ่งเป็นสวนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นความภูมิใจของชาวสุพรรณบุรีนะฮะที่ทุกคนจะขึ้นไปชมเมืองสามสิบบาทถ้าเป็นเด็กก็สิบห้าบาทนะฮะทุกคนนี่จะฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะต้องลงโพสต์เพราะว่าเดี๋ยวเมมจะเต็มอีกนะฮะ นะฮะต้องค่อยๆลง ตอนนี้อากาศแบบอุ่นๆหน่อยนะทุกคนเพราะเรามาสายแหละ <laughs> นะครับมันไม่ใช่อาหารเช้าแล้วมันจะใกล้เที่ยงเป็น brunch ไม่ใช่ breakfast แล้วมันจะเป็น brunch แล้วตอนนี้นะครับทุกคนงั้นฝากดินทรายไว้ด้วยแล้วกันเนาะน่ารักมากเราชอบคำว่าสุพรรณบุรีทำให้เรานึกถึงคนที่เมืองสุพรรณแปลว่าทองใช่ป่ะเรานึกถึงความความมีน้ำใจไมตรีของของคนสุพรรณก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นหัวใจทองเนาะวัดทับกระดานเราก็จะไปวัดทับกระดานทุกปี ไปไปไปสักการะไปไหว้พี่พึ่งไปงานจะไปกินไปนอนอยู่วัดทับกระดานทุกวันที่สิบสามมิถุนายนเพราะจะมีงานสิบวันสิบคืนกันเลยไปทำบุญไปไปขอพรไปไหว้พระนะฮะแล้วก็ไปชมบรรยากาศงานวัดที่ใหญ่มากๆเลยถ้าเกิดใครอยากมาพักในเมืองก็นี่เลยโรงแรมเยอะวาสิฏฐีง่ายๆอยู่ตรงข้ามกับบขสแล้วก็ตอนเช้าก็มาร้านดินทรายประมาณอย่างนี้เลยนะทุกคนงั้นฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วติดตามกันดูกันคลิปต่อๆไปนะว่าเรามีอะไรดีๆทุกคนช่องนี้เป็นช่องของเราเข้ามาดูได้ตลอดเลยมาดูช่องของเราการมีส่วนร่วมเป็นช่องเล็กๆแต่เราดีใจที่มีโฆษณาเข้าอยู่บ้างบางคลิปก็บางคลิปก็มียี่สิบโฆษณายี่สิบชิ้นงานมาหลายตัวเลยนะฮะเราก็ภูมิใจว่าเออเป็นช่องเล็กๆเรียบง่ายแต่ก็มีน้ำใจไมตรีมาฝากกันนะฮะขอบคุณมากๆเลยทุกคนขอให้โชคดีสำหรับคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะเม้นต์มาทักทายกันได้เลยนะครับยินดีเลยครับขอบคุณมากครับ